ปลาบึกไซส์นี้ประมาณ ยี่สิบโลครับผม ธรรมดาที่ไหนแหแดงแรงฤทธิ์นะฮะ
ทีนะครับ
สวัสดีครับผม
ในช่วงนี้ ในช่วงที่ผมจะ
มื่อนี้พามาลงปลาวานแหครับผม
พบปะท่านก็ ขอให้ท่านได้เตรียมตัวก่อนนะครับ
อยู่ที่บ้านหนองสระ อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ
ครับสำหรับ ประเพณีการ
ตำบลไพศาลครับผม
ลงเหจับปลานะครับก็ถือเป็นประเพณีเก่าแก่ของ
กำลังลงจับปลาเป็นปีแรกครับ
เป็นวิถีชีวิตของ
ได้ข่าวว่ามีปลาบึกครับ
พื้นบ้านเรานะครับ
ปลาบึก
ในละแวกจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์
ปล่อยรุ่นแรกสิบตัว
แถวนี้นะครับก็มีมานานแล้วนะครับ
รุ่นสองยี่สิบตัวครับผม
ก็ประโยชน์ก็คือ
แต่ไม่รู้ว่าจะเหลือ
นอกจากท่านจะได้นำปลาไปประกอบอาหารแล้ว
เยอะไหม ฮะ ก็จะเหลือหลายป่ะครับผม
ท่านได้ร่วม
ก็สระอยู่กลางทุ่งนาครับผม
ทำบุญนะครับและก็ร่วมบริจาคร่วมทำบุญกับ
จากที่เหลือบ่เหลือมาลุ้นกันเบิ้งครับผม
หมู่บ้าน
ว่าใครจะมานตัวใหญ่ก่อนกัน
และก็สาธารณประโยชน์นะครับซึ่ง
ได้ข่าวว่ามีรางวัลติดปลายนวมหน่อยนะฮะ
ผมเชื่อว่าหลายท่านมีจิตใจ
เหลือเวลาอีกไม่นานครับผม
มีจิตใจที่ดีงามนะครับมีจิตใจที่เป็น
ประมาณเก้านาฬิกาครับ
กุศลที่ได้มาร่วม
ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งแล้วครับผม
ซื้อบัตรลงปลาในครั้งนี้เพื่อนำรายได้
ตามแล้วครับผมจวดไปแล้วครับผมแห่แรก
ครับ
จะเบิ่งครับว่าใครจะมานก่อนกันนะฮะป้าใหญ่
สำหรับรางวัล รางวัลปลาใหญ่เรามีสามรางวัล
ไปแล้วครับผมจวดจวดจวดแล้วครับ
รางวัลที่หนึ่งห้าร้อยบาท
อย่า
รางวัลที่สอง
รางวัลที่หนึ่งห้าร้อยนะฮะ
สามร้อยบาท และรางวัลที่สาม สองร้อยบาท
ไปแล้วครับผมใครจะได้ตัวใหญ่นะฮะ
เพราะฉะนั้นท่านใดได้ปลาตัวใหญ่ก็นำมาชั่งเพื่อ ชิงรางวัลได้นะครับที่กองอำนวยการ
ไปแล้วครับไปแล้ว
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือครับ ขอบคุณครับ
วันนี้บัตรแพ้สองร้อยครับผม บัตรฝั่งหนึ่งร้อยบาท ปลาไรเออปลานิลตัวใหญ่เออ
มันมุยมันมุยมันมุย
ห่างฟังขึ้นก่อนเลยครับผมปลานิลตัวใหญ่ตัวหนึ่งเออ
เออ ปลากระตรับติด
เออปลาถือมาเครือโอ้ไตร
อุ้ยปลามาคือ
<laughs> ไตรกระตรับ โอ้ ไตรกระตรับละห้ามปัดไตรนินเลย
บ้านมาคือบ้านมาคือมุย
กลับมาแล้วครับผมปลานิลหนึ่งตัวนะไซส์ใหญ่ไซส์สวยเลย
โอ้ปะเนี่ยเออฮัตตะเกลื่อน
เอ๊ะหัดตะไคร่แน่บ่ <laughs> มาแล้วครับผม ทางฟังครับผมปลานิลตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะฮะ ใส่กระสอบแล้วเรียบร้อยเออ อันนั้นปลาอะไรปลาถือมะเขือติด
โอ้มาคือ
โอ้ ปลาถือมะเขืออะไรตัวใหญ่ๆแท้
โอ้ยา
เอ๊ะมาแล้วมาแล้วคุมแล้วคุมกับเขาอีก วนครับกับแพร่ปลานิลครับผม ปลานิลมีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลยนะฮะ โอ้โหธรรมดาที่ไหนนี่ มาดูครับผม ไอจะได้ไซส์ใหญ่ โอ้ทางนู้นปลาอะไร ปลากดใหญ่อู้เฮเดงเฮเดงมันปลากดใหญ่ ไอ้ยาธรรมดาที่ไหนนี่ เบิ่งดีไซน์ครับผม ว่าจะมานให้ไหม ไอ้ยามาแล้วครับปลานิลเออ ปลานิลหนึ่งตัวไซส์สวยๆนะฮะ เดี๋ยวอยู่อยู่ แหเพทางนู้นกับปลานิลเหมือนกันครับผม อู้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลานิลมีแต่ไซส์ใหญ่เลยนะฮะ เบิ่งดีไซน์แฮนี่ครับผม ว่าสิหมานปลานิลมาครับผม ปลานิลมีแต่ตัวใหญ่ๆนะฮะ ไอ้ยะ ไอ้ยะมีอะไรบ้างไหม จะมีอะไรบ้างไหม เอ้ยเงียบกริบนะฮะ ทางนู้นได้ปลาอะไร ได้ปลากดครับผม กดเหลืองไซส์ใหญ่นะฮะ ธรรมดาที่ไหนครับกดเหลืองไซส์ใหญ่เอา เอา เอา โอ้ โอ้เต็มแพอัญะเลยโอ้ปลาไม้ โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ <laughs> โอ้มันว่าเขาเท เพทางนู้นติดอะไรครับผมเออเต็มแพอัญะ อะไรอะไรอู้ คนครับผมตึงเพ กำลังดึงขึ้นนะฮะปลาอะไรปลาอะไร ติดมาแต่จอมเลยครับผม มาแล้วครับผมปลานิลเออ เป็นฟันกระโสบแล้วเอ๊ะ ดะเอ้ยเป็นเบาจีเรื่องอย่างนี้ <laughs> ครับ ถึงเรือนี่ปลานิลตัวใหญ่ครับผม ยา รุ่นนี้ไซโลนะฮะ มาอีกแล้วครับผมข้างๆปลานิลอีกตัวโอ้ โอ้หลุดต่อหน้าต่อตาเลยอะไรอย่างนี้ โอ้โหยิ้มไม่เป็นไรวันนี้มาทำบุญบอก <laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน มาแล้วครับพี่ชายครับผม ปลานิลเออใส่ใหญ่ครับผม หนึ่งตัวนะฮะ อย่าธรรมดาที่ไหน ปลานิลเริ่มขึ้นแล้วครับผม และปลานิลนอนตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วนะฮะปลานิลเริ่มตื่นแล้ว โอนครับเรือ เรือได้ปลาอะไร เรือปลานิลปลาใหญ่ตัวหนึ่งครับผม เออ ปลานิลมีแต่ไส้เจ็ดแปดขีดเลยครับผมธรรมดาที่ไหนนี่ ได้ปลาช่อนครับผมเออธรรมดาที่ไหนนี่ เขาบอกว่ามีปลานิลปลาบึกนี่เอาปลาช่อนเฉย โอ้ธรรมดาที่ไหน โอ้โหอะไรโหปลาบึกแล้วโอ้ ธรรมดาที่ไหนนะ ขึ้นเรือแล้วครับผมปลาบึก มาแล้วครับผมเดินมาข้างฝั่งเออ ได้ปลานิลตัวประมาณไซส์ครึ่งโลนะฮะ แห่ขาวอาดลาด มาอีกแล้วครับผมปลานิล โอ้รุ่นนี้ไซส์โลนะฮะ ปลานิลมีแต่ใหญ่ๆสวยๆเลย เฮ้ยธรรมดาที่ไหนนี่ นี่ได้ปลาบึกครับผม โอ้ไซส์ใหญ่ไซส์โลยกสูงๆหน่อย รุ่นนี้ประมาณกิโลโอ้ โอ้ โอ้ อะไรใหญ่มาเข้าแท้ <laughs> ขึ้นแล้วครับปลาบึกตัวหนึ่งเออธรรมดาที่ไหนนี่ <laughs> มีครับผมยังเหลืออยู่ มีหลายตัวครับ <laughs> มีระกึกระกักระกึกระกักบ้างไหมกล้องมาอยู่ไกลๆแล้วนี่ ฮะ
ท้ายไตรทุ่มเนาะตัวแฮลท้ายไตรทุ่ม
<laughs> เฮลไปไม่ได้หรือบานท่าชาชง่ายก็พอเฮ้ย
ป้าไตรทุ่มดีเนาะโคถ่าย
กับเก็บปลานิลเรื่อยๆนะครับผม ได้ลูกปลาป่ะ ปลาตะเพียนครับผมเออ สุดไซประมาณสามนิ้วนะฮะ เก็บเรื่อยๆครับผม
โอ้มนายมา
ทั้งนู่นได้ปลาอะไรบนเพ สีดำๆ ปลานิลครับผม ปลานิลไซส์ใหญ่ไซส์สวยเลยนะฮะ ประมาณเจ็ดแปดขีดเก้าขีดครับผม เออปลาบึกขึ้นอีกตัวแล้วครับผมเออ ขึ้นสองแล้วครับปลาใหญ่ โอ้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  ธรรมดาที่ไหนนี่ ปลาใหญ่เยอะครับผม ขึ้นมาอีกโตแล้วครับผมปลาบึกมีแต่ใส่รุ่นประมาณยี่สิบกิโลนี่แหละครับ โอ้ธรรมดาที่ไหน ครับปลานิลครับผม เฮ้ยเก็บเรื่อยๆนะฮะ ปลานิลเก็บเรื่อยๆครับผม นี่ครับปลาบึก เสือสีสมนะครับ โอ้สวยงามมากเลยนะฮะ ลงแล้วครับผมปรุงเออเรียบร้อยธรรมดาที่ไหน โอ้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  ปลาบึกขึ้นสองแล้วครับ ฝั่งทางนี้นะฮะ จากนวมปลาสวายครับผม ปลาสวายใส่สองโลครับ ฮ่าธรรมดาที่ไหน เออมันมานะครับ มาแล้วครับผมเออเฮแดงแรงฤทธิ์เออเออเอออะไรนะตัวแรก โอ้
เออมารั่วน้ำเงินไปแก
<laughs>
อ่ะมันรั่วสนั่นกระหอมนี่เต้ นี่ไม่ดาวประสุก
นี่ครับ ไซโลยิดาวประสูก็ได้ชื่ออะไรเทเท <laughs> โอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่
โอ้ นี่หลอกมันนี่มือตัวอย่าง
นี่ นี่มีตัวอย่างด้วย
เออ
โอ้ธรรมดาที่ไหน
นี่
<laughs> นี่
เอ้า
เอ
เย้
อไซโลนะฮะ จัดมาแล้ว <laughs> ธรรมดาที่ไหน
นี่
เออเออ
ได้แน่หรอกมัน
ยีชารู้มือไหมท่านโจ ครับเริ่มเก็บปลานิลเรื่อยๆครับผม นู่นทางนู้น ทางบนปลาสวายหรือปลาบึกครับผม ใส่ประมาณสองโลนะฮะปลาสวาย บิ๊กหวายนะฮะบิ๊กหวาย ใส่ประมาณสองสามโลครับผม ไอ้ยาเรียบร้อยไปแล้วนะฮะหนึ่งตัว แค่ข้างๆนี่กับปลานิ่นครับผม โอ้ธรรมดาที่ไหน แกปลดแล้วล่ะครับผมปลาบึก ปลดประมาณสองชั่วโมงครับผมพันนะยะ โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ ใส่กระสอบแล้วนะฮะ ยัดแล้วครับผม นี่ครับผม เออ เต็มตัวเดียวเต็มถุงอะยะเลย โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ นี่เหลือปลานิ่นอีกตัวครับผมปลดยังไม่ทันได้โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน พันเต็มมายะเลยครับผม ปลาอะไรพอ ไหนโอ้โห <laughs> ปลาหินโอ้เจมปลาหินนะตุเจริญเลย ไหนกล้องมาถึงแล้วมาโชว์หน่อยสิ เออ สามโลเป็ด ระยะทางไปกลับบ่ โอ้ยยับยืนแล้ว โอ้ได้ปลาประตัวด้วย โอ้ อะไรอย่างงี้ โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ เออกล้องคอมโมบีเธอจริบ อะไรแบบนี้เต๋ <laughs> มาแอบดูขโมยปลาเขาเออ ปลานิ่นครับผม ตัวไซโลไซครึ่งโลนะฮะ มาฝั่งนี้ครับ เซียนแหยืนเรียงกันเลยโอ้โหข้างฝั่งเต็มมายะเลยครับผม <laughs> ไปดูว่าใครจะมานกว่ากัน <laughs> ใครจะมานกว่ากันนะฮะ ฮะ ไหนปลาโอ้ วันเอาแต่สรำบ่ โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> ทางนี้ได้ปลาอะไรมั่ง
ปลาขาวครับ
ปลาข้าวบ่ โอ้ ปลาข้าวตัวสวยๆเลยโอ้หรือแต่ปลาข้าวท่าตาเตยสนาย <laughs> อู้หยาบจะนับจะน้อยโอ้ของใครปลานิลตัวใหญ่แท้ โอ้อยู่ใกล้กันทำไมเอาคนเดียว โอ้ไม่ดูคนข้างๆเลย โอ้ ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยครับผมปลากระบอกปลานิล แล้วปลาอะไรนี่ปลาสกดเหรอ ปลานิลไซส์ ไซส์ครึ่งโลนะฮะ มาปลดสวยๆโอ้ธรรมดาที่ไหน ตาได้ปลาไรขาวๆแวบๆปลาตะเพียนเออธรรมดาที่ไหนนี่ ปลาขาวๆแวบๆเขาเรียกว่าปลาตะเพียน ปลาตะเพียนใส่สวยเลยครับผมไอ้ยาธรรมดาที่ไหน ยืนเรียงเป็นสิบได้ตาคนเดียวเออ สวะมาเขาอีก มันหางพ่อ ปลาไรนี่ กด ปลากดปลาตะเพียนอู้ใส่สวย แพปลานิลครับผม ใส่สวยๆใส่ใหญ่ๆนะฮะปลานิล อายาเก็บปลานิลเรื่อยๆนะฮะมาดูครับว่ามีกี่ตัวแหนี้ ติดแต่จอมเลยครับผม สงสัยจะเป็นแหดองแล้วนะฮะ ถ้าติดแต่จอมนี่แหดองของแท้หนึ่งโตครับผมปลานิลใส่โลครับผม มันลุ้นแหแดงครับผมจะได้อะไรไหม ชึบโอ้โห วางเริ่มเงียบแล้วครับผม เริ่มเก็บปลาดินคนละเล็กคนละน้อยแล้วครับ ยังบ่พอปลาบึกอีกครับผม มื้อนี้แพร่ออกที่ห่างจักน้อยครับผม ปลาบึกหนาสิเอายากครับ น่าประมาณสองสามโตแล้วครับผม นี่ครับผม มาแล้วครับมาแล้วปลาอะไรปลาอะไรปลานิลสองตัวโอ้ปลาฝาแฝดโอ้ เห็นกล้องมากระโดดใส่เลยเออแจ๋วธรรมดาที่ไหนนี่โอ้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  โอ้ ฮะ <laughs> มาทุกที่ทุกเวลาบ่ <laughs> ตามเวลาที่ไหนครับปลานิลตัวประมาณไซส์ครึ่งโลนะฮะ เออ เดินเดินมาจนเหงื่อแตกได้เจออย่างนี้อุ่นใจหน่อย มาแล้วครับ โอ้ ได้หลายตัวไหมต้องดูในกระสอบ โอ้ ข้างในนี่ก็ธรรมดาที่ไหนนี่ ตัวใหญ่ๆสวยๆเลยครับผม เรียบร้อยครับผมจัดไปอีกสองตัวคุ้มแล้ววันนี้คุ้มแล้ว เออบัตรหนึ่งร้อยบาท <laughs> สบายใจเลยนะฮะ โอ้ คุ้มแล้วครับผมบัตรหนึ่งร้อย สองสามโลแล้วโอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ แพ้ได้ปลาบึกครับผม ปลาบึกขึ้นตัวที่สองที่สามแล้วครับ ฝั่งทางนู้นสองตัวฝั่งนี้ขึ้นตัวหนึ่ง แต่ไม่น่าจะตัวเดียวนะครับแห่นี้ ย้อนแสงจักน้อยครับผม ปลาบึกไซส์นี้ประมาณ ยี่สิบโลครับผม ธรรมดาที่ไหนแหแดงแรงฤทธิ์นะฮะ ผลยังบ่ได้ครับผมโอ้ธรรมดาที่ไหน ใส่ใหญ่เลยครับผม บอนี่ขึ้นสามสี่โตแล้วครับ มาลุ้นเบิ่งอีกครับว่าจะมีตัวให้อีกไหม เพราะว่าปลาบึก ปล่อยถึงมาสามสิบโตครับผม มันสิเหลือจากโต อู้ทางนี้ทำไมได้เยอะแท้ โอ้ โอ้ คนคนคนจรังได้เยอะขนาดนี้เลย อู้กี่คนนี่ คนเดียว โอ้
น้องมาเครื่องก่อนจะกำใช้นี่
<laughs> โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่โอ้เต็มถุงอะเนี่ยอันนี้ถุงไม่ใหญ่เท่าไรนะแต่ใหญ่กว่านี้เยอะกว่านี้อีก เสียน้อยทางนี้ได้ไหม ไม่ได้บอกอันนี้ปลาใครนี่ ฮะ ปลาของตาโอ้ตาอะไรไม่ดูเด็กน้อยเลย เด็กน้อยไม่ได้ได้แต่ตาคนเดียว โอ้ ธรรมดาที่ไหนปลานิลตัวใหญ่ๆเลย เออเออเออเฮ้ โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วตานี่ ไอ้ยา นึกว่าจะจะเอามาโชว์อีก <laughs> โอ้ธรรมดาที่ไหน กับปลาตะเพียนสองตัวนะฮะ ปลาตะเพียนไซส์สวยๆเลยนะครับ ธรรมดาที่ไหนนี่ ต้องมีค่าจะได้จักโตบอกครับผม อายาคาอะไรกลางๆหรือแห่ติดกัน โอ้แห่ขี่กันนึกว่าจะปลาบึกติด โอ้เห็นแห่กลางๆแล้วเหนื่อยใจเหลือเกิน ไอ้ยา ว่างเปล่านะฮะ ครับเริ่มกลับเริ่มคืนกันแล้วครับผมคนโยกับโยครับผมแห่ดอง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอนากระดะนำครับผม สวัสดีครับผมบายบาย